Hi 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 เราได้เจอกันแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะใช้ Hollywood tape น่าจะต้องซื้อที่นิวยอร์ก พวกดาราฮอลลีวูดมันจะใช้แบบดารารุ่นใหญ่อะที่เขาเริ่มแบบมีอายุแล้วอะตาตกเขาก็จะใช้แปะตรงเนี้ยแล้วเขาก็จะมีขอเกี่ยวแล้วเขาก็จะติดต้อนไว้ใต้ผม นอกจากตรงนี้เนี่ยเขายังแปะตรงนี้ได้ แล้วอย่างบางคนพวกแบบว่ามีเหนียงหรือคอแบบไม่เรียบเนี่ยเขาก็จะแปะตรงเนี้ยแล้วเขาก็จะซ่อนไว้ตรงเนี้ยแบบโอ้ Amazing มาก ไหนมองตรงลูก แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นขอเกี่ยวตรงนี้ เราจะลองมาเกี่ยวดูคร่าวๆดู ตึงมาก แต่บางทีตึงไปถ้าตึงไปเราก็ต้องหย่อนลงมานิดนึง
เดี๋ยวเราปลดได้ เดี๋ยวแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้คือแต่งไปก่อนยังยังยังไม่อันนี้
เดี๋ยวเราเอาอีกขอหนึ่งมาไม่ให้มาในนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้
ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ให้ให้ดูกับกล้องนิดหนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะปึ๊บปึ๊บ
อ่าเออดึงประมาณเนี้ย shape ตาจะสวยมากดูเด็กพอ
อ่ะงั้นเดี๋ยว
shape ตามันเป็นอย่างเงี้ยโอ้โห มันดูแบบมีพลังมาก
Yes.
อันนี้เป็น high beam ตัวนี้มันจะเพิ่มแบบออร่า
อืม
ผิวแบบสวยมากเลยนะที่เห็นเนี่ย แต่คราวนี้อยากจะเน้นตาเลย
อ
เพราะเจสืซี่เป็นคนที่ตาสวย
ม
แล้วก็รูปหน้าดี
จริงๆแล้วพู่กันหรือมือก็ได้หมดไหมครับพี่หรือว่า
ได้หมดอย่างอย่างสมมุติว่าถ้าผิวผิวคนที่มีต้นทุนผิวดีอยู่แล้วอย่างเจสซี่เนี่ย
ครับ
คือจริง ๆ แล้ว ลงอะไรมันก็ซึมใช่ป่ะ เราอ่ะจะใช้ตัวพู่กันที่มันสามารถแบบว่ามีตัว makeup แบบลงที่มัน มีทำให้ผิวเรามีลูกเล่นขึ้นน่ะ
อ่า
มีการหยอกล้อกับผิวของเขาดู เสร็จแล้วเราก็ชอบใช้ตัวนี้ ของนาตัวนี้ Tint Gold
อุ๊ยอะไรคะบราวนี่
อ่า
ของแฟนคลับน้องส่งมาให้
ของใครนะคะแฟนคลับเจสซี่
น่ารักมาก
อ่า
อันนี้จากร้านเลยนะคะ ยารี underscore shop นะคะ เดี๋ยวเรามาให้พี่ป้อมชิมแล้วกันนะคะวันนี้เราแต่งเสร็จนะคะ
ได้เลยช่วยกลางวันเผื่อฉันน้ำตาลตก
อยากชวนนะรู้
เตรียมสั่งกาแฟมานะฮะ
นะคะ
อ่ะเสร็จแล้วเราก็ต้องมีคอนซีลเลอร์แน่นอนต้องมี อันนี้นะฮะปึ๊ก
ของอร่อยเหรอครับ
เดียวเราจะไม่ใช้แบบโอ้โหโดดเด้งสีแบบต่างจากผิวเยอะ สวยมากอะเจสซี่ พี่ป้อมจะเป็นลม จริง ๆ แล้วสำหรับการแต่งหน้าที่ ใช้ทั้งมือซ้ายและมือขวา อย่างถ้าใครไม่ถนัดอะเราสามารถแบบว่าฝึกไว้ได้มันก็เป็นเรื่องดีนะ คราวนี้เราจะแบบว่ามอบลุค fierce ให้น้องนิดหนึ่งปึ๊บ
แต่จริงๆหนูอยากให้อยากลองแต่งหน้ากับพี่ป้อมมานานแล้วนะคะ
จริงไหม
เพราะว่าหนูหนูชอบดูรูปที่พี่ป้อมลงตอน
เหมือนกัน เสร็จแล้ว
แต่งหน้า เหมือนตอนพี่ชมไปเมืองคานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
หนูก็ติดตามอยู่
พี่ป้อมแต่งหน้าเองเวลาเราถ่ายเราก็จะบอกว่าให้ทำแบบนี้ให้เวลาอยู่ในกล้องอ่ะให้คิดแบบนี้แบบนี้ให้สื่อสารออกมาทางตาเราก็จะมีส่วนเหมือนพี่ป้อมแต่งหน้าให้เจสซี่อ่ะเราก็เล่าเรื่องลงบนหน้าหนูแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูต้องเป็นคนแบบ เหมือนอธิบายในสิ่งที่พี่ป้อมมาลงไปใส่ให้อีกทีนึงนั่นเองเขาเรียกแบบเวลาแต่งหน้ามันต้องมีเรื่องมันมีที่มาที่ไปสวยมากอ่ะ ใช้ลิปเติม ฉ่ำมากเลย พี่ป้อม love มาก เสร็จแล้วอ่ะเราลงแป้งเลยดีกว่า แต่เดี๋ยวในเรื่องของตาเจสซี่อ่ะคำว่าตาสวยหรือว่าเน้นตา มันไม่ใช่เป็นการแบบแต่งตาแบบถมดำนะ ตาสวยแล้วเวลาเราเน้นตาเราจะเน้นที่เขาเป็นอยู่แบบเนี้ย
อ่าฮะ
ให้มันสวยมากกว่าเดิม
อ
คือดูแล้วแบบ
ืม
ไม่ใช่สวยโดยการแบบไปสร้างแบบ wing shape หรืออะไรที่มันดูเยอะแยะ อันนี้ในส่วนของแป้งเราก็อาจจะไม่ได้ใช้พวก translucent แล้วก็ใช้เป็นพวกแป้งที่แบบออกสีนิดหน่อย
ครับ อืม
บางเบา เนี่ยการลงรองพื้นบางจนแบบเราสามารถแบบใช้พับเนี่ยเกลี่ย ให้มันแบบกลืนเป็นผิวได้เลย เน้นที่พวงแก้มก่อน อย่างบางทีหน้าเจสซี่ถ้าเราแทนไปซะจนทีเดียวเลย โดยที่แบบไม่มีสีของอุณหภูมิอย่างเช่นสีของแก้มที่เป็นแบบอมชมพูเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบ ดูไม่แพงละ
อ๋อ
เราก็ยังคงมีความเป็น feminine ลงบนหน้าเขานิดหน่อย สิ่งนี้เนี่ยเมื่อก่อนจะมีขายแค่ Maybelline ที่นิวยอร์กเท่านั้น มันคือแบบดีตัวนี้ ลงแค่ให้มันเห็นโครงก่อน อันนี้เรายังไม่ได้สร้างนะ V ชง V shape แต่ว่าเราลงให้มันแบบว่าประพรมไปทั่วใบหน้าและไอ้สิ่งที่มันจะ glow เนี่ยมันจะทำให้โครงสร้างบนหน้าเขาขึ้นมา ในส่วนของตาวันนี้ก็จะเป็นแค่แบบว่าโครง เลือกใช้แบบโทนแบบ pink gold นิดๆ ผิวดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะ มันแบบ พอแต่งแล้วมันก็แบบ ไหนมองตรงค่ะ เนี่ยสีประมาณนี้เป็นสีที่แบบสวยเลยนะ ปึ๊บอ่ะทั้งมองสูงลูก ตาสวยมาก เดี๋ยวตาเนี่ยจะเป็นแบบโครงๆ แต่คราวนี้เจสซี่จะมีคนเป็นคนที่มีช่วงนี้เยอะ เพราะฉะนั้นการแต่งตาเราต้องมีเรื่องราวของตรงนี้ลงมาเพื่อที่จะลดความยาวของช่วงนี้ แล้วมันจะทำให้ตรงนี้ดู กว้างตายาว แต่การแต่งตาแบบนี้โอ้โหจะต้อง concentrate เยอะนะ มันแบบเสร็จแล้วเราก็ ใช้ตัวนี้ผสม มันจะต้องสองอัน หลับตานะฮะ มันจะออกแบบสี caramel เลยก็ไม่ caramel เพราะว่าผิวเราเหลืองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราอยากจะให้มันมีโทนอุ่น เราก็เลยส่งผสมแบบว่าน้ำตาลชมพูลงไปนิดนึง ผิวมันจะได้ดูแบบ bright ตาน้องแบบสวยมาก เข้มสุดก็น่าจะเป็นน้ำหนักแค่นี้พอละ โอ้โห แต่งแล้วไม่อยากเลิกเลยสนุก ลดเลย ไหนมองตรงค่ะ เนี่ยประมาณนี้พอ เราก็จะดึง ตึกตัก ตึกตัก อ่ะเสร็จแล้วเราก็จะคัดในส่วนของ second line มองลง โห โอเคเลยค่ะ มองตรงนะคะลูก
อืม
ตอนที่เทปเมย่า
ครับ
พี่ป้อมจะแบบว่า second line ข้างบนตรงนี้มามาบรรจบกับตรงนี้นะเป็นการสร้างใหม่หมด
อืม
การแต่งแล้วสร้างใหม่หมดคือการแต่ง drag queen แต่ถ้าแต่งแบบผู้หญิงปกติก็คือสร้างในสิ่งที่เขามีอยู่แล้วอาจจะขยับให้ดวงตามันดูกลมโตหรือว่าตามรูปแบบตาตามเฉพาะคนของผู้หญิงเนี่ยของคนปกติเราเนี่ยมาถึงตรงนี้ปุ๊บอ่านความกว้างเท่าหนึ่งพู่กันแล้วก็ต่อจาก
อืม
second line ตรงนี้มันก็จะช่วยขยับดวงตาให้ดูกว้างขึ้นมานั่นเองประมาณตรงนี้
อื
ปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้
ม
อะไรมาคะมีของวันนี้วันนี้วันนี้ของมาเยอะมาก
เฮ้ยมาอีกแล้วว่า โอ้ย
อ๋อวันนี้ไอ้นี่ของพี่เมพิชนาธ
อ๋อที่ชานมใช่ไหมครับ
ชานมเบ
นี่อันนี้คืออะไรคะไปขายของหน่อยเลยแม่
ขายของหน่อยครับ
แม่ขายของหน่อยแม่
อ่ะ
อ่าชานมชานมนะคะ
อ่า
ชานมของพี่เมย์เพชร
อันนี้อัน
แม่มอง
นะค
นี้พูด
กล้องนี้แม่มอง
ะ
อ่าอ่า
กล้องนี้
อันนี้ผู้จัดการอีกคนของเมพิชนาธนะคะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย อ้าว อ้าว
ขายของค่ะชานมนาง
ครับ
ของของฉันต้อง burn
มีหลายรสมาก
ของฉันต้อง burn
ก็คืออยากจะบอกว่าไข่มุกเขานิ่มนวลมากแล้วก็กลมกล่อมมากสำหรับนมเขา
อืม
ต้องขยับขยับขยับแล้วกินเลยค่ะ
ไอ้ไม่เขย่าฉันจะกินแยกชั้นเจาะมา
อ้าว คุณแม่เอาเลยไหมคะ
เอาเลยเจาะมาเลย
อุ้ย จับมาเลยว่ะ
โอ้โหพี่ป้อมมาอีกค่ะ
ไม่อุ้ยเดี๋ยว
อะไรนะ
แค่สั่งมาเหรอ
เยอะมาก
อะไรอ่ะ
อุ้ย
ไม่ไม่ที่อยู่บนพื้นเปล่าที่อยู่บนพื้นข้างล่าง
อ่ะ ขอขอบคุณชานมไข่มุกยี่ห้อเบของคุณเมพิชนาธนะคะเดี๋ยวขึ้นใน
ของที่อยู่บนล่าง
ไอ จี นี้นะคะส่งมาทุก อี พี เลยนะคะชานมไข่มุกเบคะ รับพรีเซนเตอร์ไหมคะ
พรีเซนเตอร์ชานม
ชานมนะคะเบค่ะ ชานมนางเลิศ
Yes.
เสร็จแล้วปุ๊บอย่างคนตาสองชั้นอาจจะไม่ค่อยชอบเขียนอายไลเนอร์หรืออะไรมันก็จะดูแบบเยอะใช่ป่ะพี่ป้อมก็จะใช้สีเนี้ยวาดเป็น soft liner ไปรับตานะลูกปึ๊บ เนี่ยปรึ๊บตรงนี้แล้วเราก็เชื่อมไงตัว second line ที่เราลงมา ตัว V shape ตรงนี้ ปึ๊บอ่ะลองดู ตามันแบบโอ้โหมันแบบดูมีอะไรเลยนะแล้วเราก็ blend ให้มันแบบกระจายขึ้นมาตอนนี้เราจะมาลงไฮไลท์โหนกคิ้วนิดหน่อยมันจะทำให้มีเรื่องราวระหว่างเปลือกตาไปถึงฐานคิ้วพอเราลงในสิ่งนี้
อืม
หลับตานะฮะ เวลาเขียนอายไลเนอร์เราก็ไม่ต้องเส้นใหญ่
อื
ปึ๊บประมาณนี้
ม
ชีจะแซ่บมาก อย่างการเขียนอายไลเนอร์เนี่ยคือมันต้อง concentrate นิดนึงเส้นมันจะต้องสวยจริงแล้วมันก็ต้องเป็นเส้นที่เข้ากับรูปตาเขาจริงๆ
ครับ
อืม
อย่างอายไลเนอร์เนี่ยมันเป็นเส้นเดียวที่มันสามารถกำหนดเรื่องรูปตาได้เลย
อืม
ส่วนการ contour เนี่ยเราก็ contour ให้กระบอกตาเนี่ยมันดูกว้างขึ้นเพิ่มความใสของดวงตาตัวนี้คือแบบชอบมาก อ่ะลองดูสิคะ มันจะมีเส้นขาวที่ช่วยขยายเรื่องรูปตาตามก็จะดูโตแล้วก็ให้เน้นบริเวณนี้ ของขนตาก็จะแบบว่าไม่ไม่ต้องอะไรเยอะเลยเวลาปัดมาสคาร่านะเราอย่าแบบว่าให้มันฉ่ำไปตั้งแต่ทีแรกถ้ามาสคาร่ามันเปียกมากๆเนี่ยขนตามันจะจับเป็นก้อนมันจะจับลู่แล้วมันจะไม่ฟู ค่อยๆปัดแล้วค่อยๆเพิ่มทีละ
อืม
step ทีละ step
อืม
ของขนตาล่างเนี่ยเราจะ เน้นไปที่โคนขนตา คือเราต้องปัดให้คิ้วมันขึ้นไปก่อนนะคะแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยจัด อ่ะปัดเชส อ่ะเสร็จแล้วเราก็มา ตัดปีกจมูกนิดหน่อย แต่คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะปัดไม่ให้แบบว่าจมูกมันดูยาวเกินไป เราแค่ไม่ให้ปีกจมูกมันดู คือที่พี่ป้อมเฉดอะไม่ได้ให้เฉดจมูกดูยาวนะแค่ไม่ให้ปีกจมูกมันดูกว้างแค่นั้นเอง ให้ปลายจมูกมันดูเล็กๆอ่าในตรงนี้เราอยากให้รูปแก้มเราอิ่ม กลม ตรงนี้ อยากให้แก้มกลม เราก็ปัดให้มันมีส่วนนูนตรงนี้ได้เห็นไหมื
อ
ตึ๊บตรงนี้มันจะไม่เหมือนกันหน้าคนเรามันไม่เหมือนกันไง
ม อ่าอ่าใช่ครับใช่
อย่างของเจสซี่มาตรงนี้อ่ะฉันมีความรู้สึกว่าตรงนี้ฉันจะต้องกลมตรงเนี้ยในจุดตรงเนี้ยฉันก็ปัดให้กลมมีลูกแก้มได้ อ่ะพอมาตรงเนี้ยปัดได้เลย เพราะเป็นคนที่แบบ perfect เวลาเราปัดไปแล้วอะเราก็ต้องให้มันแบบมีความละมุนทับไปอีกที ลองดูสองฝั่งที่ลง เห็นปะ
แต่ในการทับของพี่ป้อมอ่ะมันจะไม่หนา
เพราะว่าเราใช้แปรงแบบนี้เกลี่ย
แล้วมันก็จะเป็นผิว จริงๆอยู่ที่น้ำหนักมือด้วยแหละ
ถูกต้องเวลามันลงปุ๊บ โอ้โห เจสซี่หน้าเธอแบบมีพลังมาก ในของสีลิปเตรียมไปแล้วค่ะ
มาแล้วฮะ
ชูกับเอสปัวคือคราวนี้คือถ้ามันนูดเกินมันก็ดูไม่มีน้ำหนัก
ครับ
อืม
แต่ถ้าจะแดงแบบว่าชัดเลยปุ๊บมันก็เดี๋ยวมันก็จะดูโหดเกินไป
อ่า
ไม่เข้าไป แล้ววิธีการก็คือเนื้อลิปสติกเนี่ยเราต้องบางเบา ไม่ต้องขอบชัดนะ เพราะว่าถ้าเราเขียนปากอิ่มแล้วขอบชัดมันก็จะแบบไม่สวยละ เหมือนเวลาเราการเลือกพู่กันนะมันก็เหมือนกับเราออกแบบ
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
วิธีการใช้ อย่างบางทีถ้าเราทาขอบปากสีเข้มคมๆตัดขอบคมๆฉันมันก็จะดูเชย คือมันไม่ได้เชยหรอกมันชัดเกินไป
อ่า
เนี่ยมันก็จะได้สีที่แบบว่าดูสดใสแล้วดูมีพลัง
อ๋อสวย
สีมันดี แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ แทป เวลาเราทาลิปอะถ้าสมมติว่าเราอยากทาที่มันอิ่ม แต่คราวนี้ถ้าตัดขอบแล้วมันดูไม่สวย
ครับ
ให้ใช้วิธีนี้คือบางๆ ให้บางเหมือนที่ป้อมลงทีแรกเนี่ยให้ได้รูปปากก่อน
อ่าฮะ
แล้วก็ขอบปากเราอย่าชัดเจน
อืม
ขอบปากเราอย่าชัด ให้มันได้รูปปากแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไล่โทนสี
แทบออกมา
ใช้วิธีการแทปแล้วค่อยๆพาวให้มันอิ่ม แล้วเสร็จแล้วเราก็ใช้สีเข้ม แตะด้านใน